กุลบุตรตระกูลพราหมณ์ผู้หนึ่ง มีโอกาสได้ฟังธรรมในพระเวฬุวัน อันเป็นอารามแรกของพระพุทธศาสนา ก็ศรัทธาจนแก่กล้า ประพฤติตนอยู่ในหลักคำสอนตั้งแต่นั้น รักษาศีล ภาวนา ปฏิบัติธรรม ที่ผ่านมาเรามีแต่กิเลส ตัณหา บัดนี้ถึงเวลาที่จะชำระล้างจิตใจเสียที ชายหนุ่ม ลดละเลิก ความประพฤติตามวิสัยของฆราวาสผู้ครองเรือนไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นผู้ถือศีลแบบสมณะอยู่ในบ้านในที่สุด สิ่งนี้ได้สร้างความกังวลแก่ภรรยาเป็นอย่างมาก ท่านพี่นะท่านพี่ ทำไมถึงได้เมินเฉยต่อน้องนัก น้องทำอะไรผิดไปหรอ ภรรยาสาวพราหมณ์หนุ่ม เริ่มหาคำตอบในการเปลี่ยนแปลงนั้นอย่างกระวนกระวาย แต่เนื่องจากไม่เคยรู้รสพระธรรมเช่นสามี จึงไม่อาจรู้ถึงความสัมพันธ์สิ่งนั้นได้ เราก็ยังสวยงามไม่มีที่ตินี่นา การบ้านการเรือนก็ไม่ได้น้อยหน้าภรรยาอื่นใด แล้วทำไมท่านพี่ต้องเหินห่างเราด้วยนะ แม้ความพิศวาสรักใคร่ที่สามีเคยชมชอบ ก็ถูกกำจัดตัดขาดไปสิ้น กามกิเลสเป็นศัตรูของผู้ปฏิบัติธรรม น้องหญิงอย่าพยายามเลย โอ้ นี่เราจะสูญเสียเขาไปแล้วจริงๆ ทำยังไงดีนะ ถึงจะได้ความสุขกลับคืนมาเหมือนเดิม อันตำราที่ว่าน้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ ย่อมใช้ได้กับคนทุกชาติทุกศาสนา ครั้นเมื่อสามีหนุ่มประสงค์ออกบวชในพระพุทธศาสนา ภรรยาสาวจึงโอนอ่อนผ่อนตามไปก่อน ในที่สุดท่านพี่ก็จากเราไปจริง ช่างเถอะ ค่อยหาทางดึงกลับมาทีหลัง ยังสาวยังสวยอยู่แท้ๆ สามีออกบวชอย่างนี้ คงจะเหงาแย่สินะ อย่าแม้แต่จะคิดนะตะแก่ โอ๊ยไม่หรอกจ้ะ พี่ไม่คิดจะบวชหรอก ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องบวช อย่ามาทำไขสือ อย่าให้รู้นะ ว่าแกแอบไปทำเจ้าชู้ที่ไหน แม่จะเล่นงานให้ มานพหนุ่ม เมื่อได้อุปสมบทเป็นพระสงฆ์ สมเจตนา ก็ระมัดระวังกายใจ ไม่ให้ตกเป็นทาสของกิเลส เฝ้าประพฤติตนตามพุทธบัญญัติมิได้บกพร่อง อยู่ในพระอารามในที่สุดเราก็ได้บวชในพระพุทธศาสนาดังใจสักที จากนี้ก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรมให้บรรลุจงได้ วันคืนล่วงไปมิทันนาน ภรรยาผู้เหมือนตกพุ่มไม้แต่ยังสาวก็คิดแผนการดึงตัวภิกษุกลับคืนมาอยู่กินเช่นเดิมให้ได้ เราต้องทำให้หลวงพี่ระลึกถึงสิ่งเก่าๆ แล้วค่อยอ้อนวอนท่าน ดูสิจะทนไหวไหม นางผู้ก่อบาปเพื่อความสุขของตน ได้แต่งกายสวยงาม อบอวลกลิ่นกายจนหอมกรุ่น แล้วนำอาหารที่พระภิกษุชอบเข้าไปถวาย ขอปวารณาตนเป็นอุบาสิกาดูแลเรื่องของฉันต่อไปอีก น้องจะมาถวายภัตตาหารให้หลวงพี่ทุกเช้าทุกเพลเลยนะคะ ไม่ต้องถือเป็นประจำนิตยภัตก็ได้โยม อาตมาไม่ได้ขัดสนอะไร แม้ภิกษุหนุ่มห้ามปรามไว้ก็ไม่เป็นผลดีขึ้นมาได้ นางผู้เป็นภรรยายังคงปฏิบัติตามแผนของตนอยู่เช่นนั้นสืบมา บางครั้งก็นำปัญหาการดูแลตนอย่างน่าเวทนามาให้พระพลอยมีจิตกังวลหม่นหมอง น้องอยู่คนเดียว หาเลี้ยงตนได้ยากลำบาก บ้านช่องก็ขาดแคลนคนซ่อม ตอนกลางคืนก็น่ากลัวน่ากลัว อยากจะนิมนต์หลวงพี่กลับไปดูบ้าง เมื่อโดนรบเร้าบ่อยๆขึ้น สุดท้ายภิกษุใหม่ก็ทนไม่ไหวยอมไปฉันอาหารที่บ้านบ้าง ไปไปมามากันได้ไม่นาน ภรรยาก็ปรับปรุงบ้านใหม่ให้สดชื่นน่าอยู่ขึ้น อารมณ์อันเกิดจากใจที่ไปสัมผัสสิ่งสดชื่นสวยงาม ก็เริ่มถูกโน้มเข้าไปสู่กับดักของหญิง นิมนต์ค่ะหลวงพี่ เช้านี้น้องเตรียมอาหารที่หลวงพี่โปรดไว้ทั้งนั้นเลย ในที่สุดขันติของภิกษุหนุ่มก็ขาดลง อนิจจา เห็นทีจะหนีกิเลสตัณหาไม่พ้นแน่แล้วหนอ เสียดายจริงๆ กลางราตรีหนึ่ง สงฆ์สาวกรูปนี้จึงตัดใจขอลาสิกขาต่อพระพุทธองค์ ครั้นกราบทูลว่าจะขอลาสิกขาจากเพศบรรพชิตออกไปครองเรือนกับนางผู้เป็นภรรยา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสดับเรื่องราวแล้วทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อภิกษุผู้ลุ่มหลงนั้นตรัสว่าดูก่อนภิกษุเมื่อชาติก่อนโน้นหญิงผู้นี้ก็ทำให้เธอสิ้นชีวิตมาแล้ว ภิกษุหลายรูปในธรรมสภาจึงอาราธนาให้ทรงเล่าอดีตชาติเรื่องนั้น พระพุทธองค์จึงทรงแสดงกันทินาชาดกดังนี้ แคว้นมคธที่นี่เมื่อการก่อนยังมีฝูงกวางกระจัดกระจายหากินอยู่ในเขตที่สูงในป่าติดกับชนบท ยามวสันตฤดูอาหารบนที่ราบสูงในป่าก็อุดมสมบูรณ์ เหล่ากวางหากินกันอย่างมีความสุข มนุษย์ซึ่งทำไร่ทำนาอยู่เบื้องล่างก็ไม่ขึ้นมารังควาน เร็วเข้าสิ ทางโน้นมีใบไม้อ่อนๆเยอะเลย เดี๋ยวสิจ๊ะพี่ ทางนี้ก็มีเหมือนกัน ทางนี้ดีกว่า เจ้ากวางสองตัวนั้นจะวิ่งไปกินกันที่ไหน แถวนี้อาหารก็มีเยอะแยะ จนกระทั่งหมดฝน เข้าชนฤดูแล้งที่แห้งผากยากต่อการหาอาหาร เหล่ากวางน้อยใหญ่ก็สุดจะทนอดอยากได้ พวกมันเฝ้ามองข้าวของชาวนาอย่างกระหาย ดูสิ ข้าวในนาน่ากินจัง เห็นแล้วน้ำลายไหล นั่นน่ะสิ ในป่าที่พวกเราอยู่ก็แห้งแล้ง เนี่ยไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว หิวจนแสบท้องไปหมดเลย ข้าก็หิวเหมือนกัน เราแอบไปกินข้าวในนาของชาวนาสักหน่อย ชาวนาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ กินนิดกินหน่อย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เมื่ออาหารในป่าหายากเข้า กวางหลายตัวก็พากันลงมากินข้าวในนา จนเกิดความเสียหายไปทั่ว ง่ำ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 อร่อยจังเลย ดีนะ ที่พวกเราตัดสินใจมากินข้าวในนา ไม่งั้นคงหิวตายแน่เลย ไม่ใช่มีแต่พวกเราที่แอบมากินข้าวหรอกนะ กวางตัวอื่นก็แอบมากินกันเยอะแยะเต็มไปหมด ถ้าอย่างนั้นพวกเราต้องรีบกิน รีบหนีนะ เดี๋ยวชาวนาจะเห็นเข้า กวางทั้งหลายลงมากินข้าวในนาอย่างอิ่มหนำสำราญ หารู้ไหมว่าชาวนาในหมู่บ้านกำลังจ้องจะกำจัดอย่างเอาเป็นเอาตาย น้อย พวกข้าทำนากันมาแทบตาย เจ้ากวางพวกนี้มากินซะหมด เดี๋ยวเหอะข้าจะเหวี่ยงแหคุมมัน แล้วจะมัดมาเชือดกินซะให้หายแค้นเลย ข้าวยังไม่ทันสุกได้เกี่ยวเลย ดูพวกกวางมันทำลายไปจนหมดแล้ว จัดการมันเลยพ่อ อย่าให้รอดไปได้แม้สักตัวเดียว ชาวชนบททั้งหลาย พากันแค้นพวกกวาง จึงพากันวางแผนตามภูมิปัญญาของตัว ซึ่งล้วนน่ากลัวทั้งสิ้น เดี๋ยวเถอะให้มันลงมาในนาข้าวเราอีกเถอะนะ พ่อจะวางบ่วงแล้วซุ่มยิงให้เกลี้ยงเลย <laughs> ส่วนข้าจะใช้เจ้านี่ตะครุบมัน เอาไปเป็นอาหารเย็นน่าจะดีนะ เมื่อกวางถูกกำจัดบ่อยครั้ง เมื่อฝูงกวางถูกกำจัดบ่อยครั้งเข้า ก็พากันเตลิดหนีขึ้นป่าสูง ไม่ลงมาขโมยข้าวในนากินอีก บนป่าสูงขึ้นไปนั้นยังมีกวางหนุ่ม ซึ่งเกิดและโตในป่าลึกไกลผู้คนมาติดพันกวางสาวที่อาศัยอยู่ในชายป่าติดเขตหมู่บ้าน ไม่นานทั้งสองก็ร่วมชีวิตกัน กระเถิบมานอนใกล้ๆพี่สิจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะคอยไล่แมลงให้น้อง จะได้นอนหลับสบาย แหมพี่ก็แค่นี้ยังใกล้ไม่พออีกเหรอจ๊ะ วันหนึ่ง ในคราวชะตาชีวิตพลิกผัน กวางตัวผู้เกิดอยากลงไปหาอาหาร ยังชายป่าข้างล่างขึ้นมา นางกวางสาวก็ไม่ได้ห้ามปราม ข้าวกำลังโต เต็มคอรวง เขียวสด น่าเคี้ยวจัง รีบลงไปเถอะน้อง ได้สิจ๊ะพี่จ๋า น้องก็กำลังอยากกินอยู่พอดีเลย เนื่องจากกวางสาวเกิดและโตในบริเวณแถบนี้ จึงเป็นผู้นำทาง โดยมีกวางสามีเดินตามหลัง เมื่อพ้นชายป่าออกทุ่งโล่ง เธอก็กระสากลิ่นมนุษย์ก็ชะลอฝีเท้าลงอย่างระมัดระวัง แต่ก็ไม่ได้ตักเตือนกวางหนุ่ม อุ๊ย กลิ่นคุ้นๆ เอ้ย กลิ่นมนุษย์นี่ไปทางนั้นอันตรายแน่ๆ มาสิจ๊ะน้องจ๋า มัวช้าอยู่ทำไม เร็วๆ พี่หิวแล้ว ยิ่งเดินเข้าไปยิ่งกลิ่นแรง ไม่เอาดีกว่า ขืนเข้าไปใกล้กว่านี้ ซวยแน่ๆ กวางตัวเมีย ปล่อยให้กวางตัวผู้ ซึ่งมาจากป่าลึก ไม่เคยรู้จักกลิ่นมนุษย์ กระโจนลงไปแต่เพียงผู้เดียว มาเร็วเข้าน้อง รวงข้าวเขียวๆ กับหญ้าเพิ่งแตกยอดอ่อนเต็มไปหมดเลย เห็นเจ้าร่ำๆว่าอยากกินไม่ใช่หรอ มาสิ ชักช้าพี่กินหมดเลยนะ เชิญกินไปตัวเดียวเถอะ ฉันไม่อยู่แล้ว ตรงนี้มีนายพรานแน่ๆ กลิ่นฉุนกึกเลย ไว้เจอกันชาติหน้านะพี่นะ ไปก่อนละ นางกวางสาวไม่เพียงแต่หยุดเดิน หากยังหันหลังกลับแล้วตะกุยหนีอย่างรวดเร็วอีกด้วย อาการเช่นนั้นของกวางสาวคือสัญญาณอันตรายของป่าที่สัตว์ทุกตัวรู้ดี แต่กวางหนุ่มก็ถลำเข้ามาจนไม่อาจแก้ไขให้พ้นอันตรายได้แล้ว มาแล้วลึเสร็จฉันแน่เจ้ากวางเอ๋ย เอ้ย นั่นนายพรานนี่นา แอบซุ่มตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แย่แล้วเราหนีดีกว่า หนีตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว เจ้ากวางเอ๋ย มารับลูกธนูข้าซะดีๆ ตายซะเถอะเจ้ากวางตะกะ เอ้ย ไม่นะ โอ๊ย ระยะใกล้บวกกับไม่มีที่กำบัง ลูกธนูอันแข็งแกร่งก็เสียบชำแหละปักคาต้นคอจนลึกสุดคมศร กวางหนุ่มล้มทั้งยืน แต่ยังตะกายหนีตามกวางสาวหนีขึ้นไปบนที่สูงจนได้ โอ้ย น้องจ๋าช่วยพี่ด้วย กวางหนุ่มไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้ ล้มลงด้วยพิษธนู ความเจ็บปวดแผ่ไปทั้งร่าง ตรงบริเวณต้นไม้ใหญ่ ต้นทางเข้าป่านั่นเอง รุกขเทวดาอันเป็นเทพประจำป่า ก็แสดงร่างออกมาโปรดสัตว์ ตั้งจิตเป็นกุศลไว้เถิดเจ้ากวางเอ๋ย อย่าได้เคืองแค้นสตรี ต้นเหตุนี้เลย รุกขเทพได้ติเตียนการตายนี้3ประการคือ พรานผู้ยิงศร ภรรยาที่เป็นผู้นำทาง และกวางสามีผู้ปล่อยตัวให้ตกอยู่ในอำนาจสตรี จงเกิดในภพภูมิใหม่ และอย่าได้สมเพชเพราะโง่เขลาดังชาตินี้ที่มาตายเพราะหลงติดในกามเลย สมัยพุทธกาลต่อมา กวางหนุ่มได้กำเนิดเป็นพระภิกษุใหม่ผู้พ่ายแพ้กิเลสกาม นางกวางสาวกำเนิดเป็นภรรยาผู้อยากสึกพระ รุกขเทวดาเสวยพระชาติเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า